สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาตัดหญ้ากันนะคะ นี่ค่ะ อยู่ในร่มนะคะร่มทึบๆแบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นเมฆไม้ทั้งหมดนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ก็ยังมีช่องว่างที่ว่าอากาศส่องถึงนะคะ เห็นพระจันทร์ไหมคะ พระจันทร์ขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตัดหญ้ากันนะคะ ก็เป็นต้น ตำแยแมวกับต้นต้อยติ่งไทยนะคะรกมาก เดี๋ยวเราก็จะตัดกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็ตัดไปได้เยอะแล้วนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ตัดแถบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัดแบบลวกๆนะคะ คือตัดถึงดินไม่ได้นะคะ เพราะว่า มีก้อนหินเยอะเลยนะคะ เดินไปเดินมาลืมตัดตรงนี้นะคะ พอดีน้ำมันหมดถัง ของเครื่องตัดหญ้านะคะ ก็เลยหยุดเลยนะคะ ก็ตัดแถบทางนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น มะพร้าวของน้าเล็กนะคะ ที่ให้มานะคะนี่ค่ะ <coughs> โตแล้วนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นอ้อย ของน้อยทำสวนนะคะ ก็เป็นอ้อยที่ปล้องไม่ห่างนะคะนี่ค่ะ เป็นป้อยข้อที ก็ไม่สามารถที่จะกินได้นะคะเพราะว่าแข็ง มีแต่ข้อนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็น หม่อน ดำออสตุรกีของน้อยทำสวนเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ตอนแรกไม่ยอมแตกกิ่งนะคะตัดยอดก็ไม่แตกนะคะ เลยก็ใช้โน้มนะคะใช้โน้มกิ่งแบบนี้นะคะ ล้างกิ่งเอามาผูก ก็เลยแตกกระโดงขึ้นมานะคะใหม่ ก็สูงพุ่งขึ้นไปนู่นอีกแล้วนะคะ แต่ไม่ยอมติดลูกนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นพริกเก่านะคะโดนไรแดงลงตลอดนะคะ สงสัยต้องตัดทิ้งแล้วไม่บำรุงแล้ว เดี๋ยววันนี้เราก็ จะมาลดน้ำนะคะ ก็เป็น น้ำเซาข้าว ฮอร์โมนไข่ แล้วก็ จานด่วนของบ้านไร่วังพยอมนะคะก็จะเทใส่ถังผสมไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเรามาตักรสกันนะคะ เดี๋ยวเรามาตักรส มะเขือกันนะคะ รสไม่มากนะคะรสน้อยๆ รสมากไม่ได้นะคะเปลืองนะคะ อันนี้เราก็ ลดทั้งมะเขือแล้วก็ลดทั้งพริกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะ มาใส่ปุ๋ยคอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ